ส่วนหนึ่งวิโรจน์คงไม่ได้อ่านกฎหมายข้อนี้ ถึงแม้ว่าจะพยายามช่วยสหรัฐอเมริกาทุกรูปแบบนะครับในระหว่างนี้งบประมาณที่มาจากองค์กรอย่าง ยูเซด ถูกตัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะงบประมาณหรือการสนับสนุนตอนนี้คงเป็นเรื่องที่ยากลำบากเลยทีเดียวเพราะทรัมป์ตัดหมดนะครับทำให้ม็อบสามนิ้วพวกลี้ภัยทั้งหลายหยุด การได้รับการสนับสนุนจากฝั่งของสหรัฐอเมริกานั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศแน่นอนฮะมีบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเรื่องของสงครามทางการค้าที่ไทยโดนไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นุษย์คนหนึ่ง มนุษย์คนหนึ่ง นะครับ สมมุติชื่อกอไก่ มาบอกว่า นะ สมมุตินะผมใช้คำว่าสมมุติแล้วกันนะ บอกว่าท่านพลตรีชายแดนเนี่ย นะไปจัดจ้างเจ้าหน้าที่กรมคนหนึ่งมาบั่นทอนทำลายสถาบัน แล้วก็บอกว่าเนี่ยไปโพสต์ภาษาอังกฤษ แล้วก็แปลมั่วๆของตัวเองออกมาเนี่ย ผมตั้งคำถามครับว่า ถ้าจะดำเนินคดีฟ้องร้อง ควรจะดำเนินคดีฟ้องร้องกับไอ้คนที่โพสต์เฟซบุ๊กและแปลเองเออเองหรือไปดำเนินคดีกับพลตรีชายแดน
เริ่มต้นนะครับ ถอดใจแล้วหนึ่งฮะปรากฏว่านายกเล็กของยูเครนรับนะครับยูเครนอาจต้องเสียดินแดนแลกข้อตกลงสันติภาพกับทางฝั่งของรัสเซีย ยูเครนต้องสละดินแดนเพื่อรับประกันสันติภาพชั่วคราวกับทางฝั่งของรัสเซียจากความเห็นของ นายกรัฐมนตรีนะครับยูเครนระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ที่มีการเผยแพร่ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาในขณะที่อย่ามัวแต่งอและกลัวเสียหน้าครับปรากฏว่าสื่อตะวันตกวิเคราะห์ว่าทรัมป์อ้าง สีจิ้นผิงนะครับ ต่อสายขอเจรจาการรีดภาษีจีนตอบกลับอีกรอบ ไปคุยตอนไหน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกายืนยันว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเป็นฝ่ายต่อโทรศัพท์หาเขา แม้ปักกิ่งยืนกรานปฏิเสธไม่มีการติดต่อใดๆระหว่างสองชาติเกี่ยวกับข้อพิพาทการค้าที่กำลังสร้างความเจ็บปวด ในวงกว้างในเวลานี้นะครับอาการหนักคนสมัยนี้ฮะวาติกันก็ตำหนิเรื่องของการถ่ายภาพเซลฟี่นะครับ กับพระศพของโป๊ปนะครับเพื่อนบ้านมีหนาวผู้นำคิมจองอึนควงลูกสาวเปิดตัวเรือพิฆาตลำใหม่น้ำหนักนะครับ ห้าพัน ตันโวติดอาวุธทรงพลังมากที่สุดนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นสมาชิกของราชวงศ์ทั่วโลกนะครับ ร่วมพิธีพระศพโป๊ปฟรานซิสที่จตุรัสเซนต์ปีเตอร์เบิร์กส์นะครับคริสตชนนับแสนก็ร่วมอาลัยอีกเหตุการณ์เป็นเรื่องสำคัญนะปรากฏว่า ท่าเรือของอิหร่านนะเกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ครั้งมโหฬารนะครับมีคนเสียชีวิต สิบแปด รายได้รับบาดเจ็บ เจ็ดร้อยห้าสิบ ราย ต้นเพลิงนะครับมาจากตู้คอนเทนเนอร์เชื้อเพลิงแข็งที่ขนส่งจากจีนนะครับสำหรับจรวดมิสไซล์ของเตหะราน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าอิหร่านเกิดระเบิดที่ท่าเรือใหญ่ที่สุดทางตอนใต้ของประเทศเป็นการระเบิดครั้งมโหฬารทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สิบแปด คนได้รับบาดเจ็บ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนมีรายงานเปิดเผยว่าเจ้าที่ชี้การระเบิดดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการขนส่งสารเคมีจากจีน เมื่อมีนาคมสำหรับเชื้อเพลิงแข็งจรวดมิสไซล์ บังเอิญเกิดช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกาและอิหร่านกำลังอยู่ระหว่างการเจรจานิวเคลียร์ นะครับ Times of Israel นะครับได้มีการรายงานว่าเหตุระเบิดที่ท่าเรือชนิด เหตุระเบิดที่ท่าเรือพาณิชย์ขนาดใหญ่ที่สุดของอิหร่านนะครับในจังหวัด ฮอร์มอสกัน ทางตอนใต้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีคนเสียชีวิตล่าสุด สิบแปด คนได้รับบาดเจ็บ เจ็ดร้อยห้าสิบ คน บังเอิญเกิดในช่วงที่มีการเจรจานิวเคลียร์ครั้งสำคัญนะครับโดยเป็นท่าเรือที่เคย เทียวีฟสงสัยโจมตีทางไซเบอร์เมื่อปี สองพันยี่สิบ สำนักงานศุลกากรอิหร่านได้มีการแถลงของ สื่อทางอิหร่านนะครับระบุว่าการระเบิดครั้งนี้น่าจะเป็นผลมาจาก ไฟไหม้ที่เกิดลุกไหม้เกิดขึ้นในโกดังสารเคมีและ วัสดุอันตราย นะครับในขณะที่ มีรายงานว่าสำนักงานเทมิสของอิหร่านระบุว่าคลื่นช็อคเวฟรุนแรงทำให้ถ้า คลื่นช็อคเวฟรุนแรงมากทำให้ อาคารท่าเรือได้รับความเสียหายอย่างหนักคลิปวิดีโอได้มีการเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียเป็นควันดำนะครับขนาดยักษ์พวยพุ่ง สู่ท้องฟ้าหลังการระเบิดขณะที่คลิปอื่นๆแสดงให้เห็นถึงช่วงเวลากระจกที่ปลิวหลุดออกมาจากอาคาร ไกลหลายกิโลเมตรห่างจากศูนย์กลางการระเบิด นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ ประมูลจดหมายเขียนก่อนไททานิกอับปางทะลุ สิบสามจุดสามแปด ล้าน จดหมายที่เขียนโดยผู้โดยสารไททานิกไม่กี่วันก่อนเรืออับปางลงถูกประมูลในมูลค่าถึง สามแสน ปอนด์หรือราว สิบสามจุดสามแปด ล้านบาทในงานประมูลสหราชอาณาจักร จดหมายที่เขียนโดยนะครับ ผู้โดยสารเรือไททานิกนะครับ เป็นจดหมายของพันเอก อาชิบันเกรซีถูกประมูลโดยผู้ซื้อที่ไม่มีการเปิดเผยชื่อนะครับจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งใน การประมูลครั้งนี้เกิดขึ้นในประเทศมณฑลวิเชียรเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งสูงกว่าคาดหมายว่าการประมูลได้ประมาณ หกหมื่น ปอนด์ ถึง ห้า เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับในขณะที่รถยนต์พุ่งเข้าใส่ฝูงชนในเทศกาลในแคนาดา เจ็บตายหลายราย มีผู้เสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายจากการขับ รถพุ่งเข้าใส่ฝูงชนที่เทศกาล ลาบูลาปูนะครับบริเวณแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับตำรวจแวนคูเวอร์ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ยืนยันว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะครับตามเวลาท้องถิ่นคือ ยี่สิบนาฬิกา ตำรวจกล่าวว่าคนขับถูกควบคุมตัวไว้แล้วนะครับเจ้าที่ของทางฝั่งออสเตรเลียนะครับ ช่วย มินิดัชชุนนะครับหลงป่า ห้าร้อยยี่สิบเก้า วัน สุนัข มิเนเจอร์ดัชชุนถูกพบว่ารอดชีวิตอยู่บนเกาะ แคนโกรูนอกชายฝั่งออสเตรเลีย หลังจากที่หายตัวไปกว่า ห้าร้อยยี่สิบเก้า วันนะครับสุนัข ชนิดนี้ถูกพบว่ารอดชีวิตอยู่บนเกาะ แคนเกรูนะครับนอกชายฝั่งออสเตรเลียหลังจากหายตัวไปเป็นเวลานานกว่าปีกว่า หลังจากการช่วยเหลือ สัตว์ป่าแคนาดาได้พยายามค้นหานะครับ จากหน่วยค้นหาสัตว์ป่านะครับพบว่าสุนัขที่ชื่อว่าวาโรรี อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เจ้าของพบเห็นมันครั้งสุดท้ายในทริปตั้งแคมป์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับทั่วโลกต่างไว้อาลัยโป๊ปฟรานซิสพิธีปรงพระศพสมพระเกียรตินะครับสม สมพระเกียรติสมถะและก็เรียบง่าย สำนักวาติกันจัดพิธีมิสซาปรงพระศพ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์อย่างสมพระเกียรติท่ามกลางราชวงศ์นะครับผู้นำระดับโลกตัวแทนนานาชาติรวมถึงคริสตศาสนิกชนแคทอลิกทั่วโลก ร่วมน้อมอาลัยและเป็นการอาลัยครั้งสุดท้ายก่อนอัญเชิญพระศพประทับบนรถเคลื่อนไปประกอบพิธีณมหาวิหารซานตามารีอาเจเร ตามพรประสงค์เป็นการเน้นย้ำถึงสมรรถนะ เป็นความเน้นย้ำถึงความสมถะ และเรียบง่ายจากนั้นก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าสักการะได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ เกาหลีเหนือได้มีการเปิดตัวเรือพิฆาตลำใหม่โวติดตั้งอาวุธ สุดทรงพลัง เรือเกาหลีเหนือเปิดตัวพิฆาต เกาหลีเหนือเปิดตัวเรือพิฆาตลำใหม่ซึ่งพวกเขาอ้างว่าติดตั้งขีปนาวุธที่ทรงพลังมากที่สุดท่ามกลางความกังวลว่าเปียงยางอาจจะร่วมมือกับทหารของรัสเซีย มากขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์นะ การเจรจาระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับยูเครนรัสเซียจนถึงขณะนี้ก็ยังคงไม่ได้ข้อยุติครั้งสุดท้าย นะครับก็เกิดความรุนแรงขึ้นรัสเซียเข้าทำการถล่ม ใจกลางของยูเครนมีคนเสียชีวิตไปอย่างน้อยสิบสองราย นะครับทรัมป์ก็โวยวายบอกว่ารัสเซียพร้อมจะเจรจาหรือไม่หรือว่าทำการยื้อเวลาเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตาม นะครับนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งของทางฝั่งยูเครนก็เริ่มถอดใจและบอกว่าไครเมียนั้นจะต้องสูญเสียให้กับยูเครนอย่างถาวรและที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับยูเครนอาจจะต้องเสียดินแดนนะครับเพื่อที่จะรักษาส่วนที่เหลือไว้ สงครามทางการค้านะครับยังคงเป็นประเด็นสำคัญไทยยังคงไม่ได้คิวในการเข้าทำการเจรจาทักษิณชินวัตรก็พยายามจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการเจรจาครั้งนี้ ผมยังคงย้ำนะครับว่าประการแรก ทักษิณมีตำแหน่งอะไรถึงจะเข้ามาทำการเจรจาประการที่สองใครจะให้ทักษิณเดินทางไปเจรจากับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาส่วนการที่ทักษิณนะครับออกมาพูดว่านะครับ ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะดร.พอล ซิมเบิลนะครับซึ่งเป็นคนสหรัฐอเมริกาเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยนเรศวร ถูกจับกุมในข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองทำให้ยากขึ้นวิโรจน์นะครับซึ่งเป็นแกนนำของพรรคประชาชนก็ออกมาบอกกันนี่ไง ก็อมนว่าไง นะฮะ จับกุมพอลซิมเบิลทักษิณบอกว่ายากต่อการเจรจาเนี่ยมันตรงกับที่ผมพูดเลย สิ่งที่วิโรจน์พูดนะฮะ ก็เป็นการสมมุติผมสมมุติว่าผมสมมุติว่าผมสมมุติว่าวิโรจน์สมมุติทั้งนั้น วิโรจน์ยังไม่ได้พูดความจริงเลย นะครับ ขณะเดียวกันเหตุการณ์เรื่องของดร.พอล ซิมเบิลเกี่ยวข้องกับม็อบสามนิ้วเกี่ยวข้องกับพรรคประชาชนพรรคส้ม นะครับตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน มันเกี่ยวข้องกับการเจรจา นะครับเรื่องของภาษีไหมเกี่ยวข้อง นะครับยิ่งทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องยิ่งไปเจรจากันตอนนี้มีทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องประเทศไทยมีแต่ negative sum game หรือเป็นเกมลบ สถานการณ์จนถึงขณะนี้ที่มีการจับกุมพอลซิมเบิลเกี่ยวข้องเรื่องของการเจรจาไหมเกี่ยวข้อง นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามทักษิณเข้าไปเจรจาถ้าไม่มีการจับกุมพอลซิมเบิลสิ่งที่ตามมาการเจรจาจะยากขึ้น นะครับส่วนที่มีการกล่าวหา นะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน นะครับว่ากระทำความผิดทางกฎหมายไปจับดร.พอลซิมเบิลผิดหรือเปล่าเพราะไปแปลตัวหนังสือผิดผมเรียนว่าเขาแปลถูกแล้วและเขาดูพฤติกรรมตั้งแต่เริ่มต้น จนเป็นที่มาของคำสั่งของผู้บัญชาการทหารบกสั่งไป แม่ทัพภาคที่สามแล้วก็สั่งไปในส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าทำการจับกลุ่มนะครับเป็นการร่วมบริการระหว่างทหารนะครับกับตำรวจถามว่าทหารมีอำนาจหน้าที่ไหมตามกฎหมายเป็นเจ้าพนักงานสามารถแจ้ง นะครับ ข้อกล่าวหาแล้ว ให้พนักงานสอบสวนพิจารณาในการดำเนินการขณะเดียวกัน อยู่ที่อัยการจะพิจารณาว่าสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องอีกส่วนหนึ่งวิโรจน์คงไม่ได้อ่านกฎหมายข้อนี้ ถึงแม้ว่าจะพยายามช่วยสหรัฐอเมริกาทุกรูปแบบนะครับในระหว่างนี้งบประมาณที่มาจากองค์กรอย่างยูเซดถูกตัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะงบประมาณหรือการสนับสนุนตอนนี้คงเป็นเรื่องที่ยากลำบากเลยทีเดียวเพราะทรัมป์ตัดหมดนะครับทำให้ม็อบสามนิ้วพวกลี้ภัยทั้งหลายหยุด การได้รับการสนับสนุนจากฝั่งของสหรัฐอเมริกานั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ